รัน ดี เอ็น เอ ของสกาย ไปอยู่ในเล็บศพได้ยังไง
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์คืออาชีพอะไรผมนั่งคิดเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกอุตส่าห์ถอดรหัสได้แล้วยังต้องมาไขปริศนานี่อีกคำก็โคตรโบราณโบราณ
หรือว่าจะเป็นเศรษฐี เศรษฐีห่วงสมบัติ
แหมเศรษฐีเต็มประเทศมันโคตรกว้างเลยอ่ะ
มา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 กินก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยคิด
เจ๊ กินก่อนเราค่อยคิด
ฉันไม่ได้คิดเรื่องปริศนาเว้ย ฉันกำลังคิดเรื่องที่อัยการพูดในศาล รัน ดี เอ็น เอ ของสกาย ไปอยู่ในเล็บศพได้ยังไง
นั่นดิ เอาจริงเราก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าพยายามคิดแล้วก็คิดไม่ออกไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยพอแล้วกินกันก่อนเถอะเดี๋ยวผมทำสูตรเด็ดให้
เดี๋ยวเดี๋ยว